วงนี้ค่ะลูกทำอะไรอยู่บ้างอัปเดตกันหน่อยเรื่องงาน
ช่วงนี้ก็กลับมาเคลียร์งานที่ค้างคาช่วงโควิดนะครับ
อืม
ใช่
งาน ไอโฆษณา
ก็เป็น งานโฆษณางานลูกค้าต่างๆแล้วก็แบบเริ่มมีงานแบบอีเวนต์แต่ก็จัดแบบว่าอย่างเงี้ย new normal แบบว่ามาไลฟ์มาเดินแบบ
เออ อ่าเดี๋ยว ช่วงนี้งานโฆษณาเราออกมาบ่อยนะเห็นหน้าตามจอทีวีตาม ท้องถนนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
จริงๆจริงๆ plan ปล่อยอะมันน่าจะเร็วกว่านี้แต่ว่าเราก็ได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดเนี่ยแหละใช่ครับ
เออ อืม
ดูล่ำขึ้นอ่ะ
เออหลายคนชมเรื่องหน้าตาพัฒนาการดูหล่อขึ้นล่ำขึ้น
ฟิตกล้ามไหมฮะ
คำว่ากล้ามกับไขมันมันก็ต่างกันอยู่นิดเดียวครับผมว่าครับผม
ว่า เออ
เพิ่มมา3โลเบาๆตอนช่วงโควิด
เป็นสามโลที่แบบเป็นน้ำหนักหรือว่ายังไงแบบเขาเรียกว่าอะไรกล้ามเนื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายังไงหรือว่าหนูอ้วนขึ้นจริงๆหรือยังไง
จริงๆมันอาจจะเป็นไขมันแต่ถ้าเราคิดว่าเป็นกล้ามเนื้อผมว่ามันก็เป็นกล้ามเนื้อได้ครับ เราต้องคิดในแง่บวก
อ่า
ช่วงหยุดไปมันกินเยอะหรือมันยังไงคะ
มันอยู่บ้านอ่ะมันอยู่บ้านบ่อยแล้วก็
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะดูหนัง ออกจากบ้านก็ออกไม่ได้ออกอย่างมากเราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของกลับมาตุน
อ่า อ่ะก็กินอีกแหละ
ก็กินติดกินเนี่ยติดกินแล้วแบบ
อืม
ยิ่งอยู่บ้านนานมันแบบยิ่งนอนดึกนอนดึกบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องหาอะไรจุกจิกอยู่ในปาก
อืม
ตอนนั้น
โดนผู้ใหญ่ติงหรือยังคะเรื่องน้ำหนักที่ขึ้นมา
ไม่มีครับเขาบอกว่าเป็น baby fat น่ารักดี
<laughs>
อย่างนี้จะลดไหมคะถ้าเกิดแบบน่ารักแล้วอะไรเงี้ย
แต่ต้อง
อ๋อก็อย่าน่ารักเกินไปครับผม
เออ สาวๆครับมันจะมีบ้างไหมฮะสกายเริ่มเปิดใจอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เริ่มเปิดใจใช้คำว่าเปิดใจเลยครับ
เอออุ๊ย
ก็ไม่ได้มีอะไรครับก็
อืม
ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
เริ่มมีบ้างไหมคะหรือว่ายังมีคนเข้ามาคุยหรือยังไงบ้างไหม
ไม่ค่อยนะฮะเพราะว่า เราอาจจะแบบทำงานเยอะอะไรอย่างงี้ด้วยมั้งก็เลยไม่ได้มีโอกาสเจอใครเยอะหรือว่าผมไม่มีเพื่อนก็ไม่รู้ครับ
ว่าเรียนจบแล้วไงน่าจะคิดเรื่องหัวใจได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> อืม ไม่รู้ดิผมไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องนั้นขนาดนั้นแล้วก็แค่มันมีอะไรเข้ามาแล้วก็โฟกัสเรื่องนั้นแล้วแบบไม่ได้ไป
อ่า
พยายามแบบว่าเฮ้ยเราต้องมีนะเราต้องมีเหมือนคนอื่นมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่
มีความอยากจะจีบใครบ้างไหม
มี
แบบเห็นสวยๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้
อย่างใครนะครับ
อย่างพี่น้องไม่จีบเหรอ
โอ้ย
อย่างพี่ตีอย่างเงี้ยได้ไหมเออ
พี่ตี
เฮ้ยทำไมไปไกลเรา
เขาไม่มาเขาไม่มา
ไม่มาเขาไม่มา
เขาเลิกสนใจผมแล้ว
แย่จังมองกล้องผู้จัดการหน่อยค่ะเขาไม่มา
นิดนึง ผมจำนะผมจำ
อ่ามีความคิดอยากจะไปจีบใครบ้างไหม
อ้าวเออจริงๆมีคนมาเข้ามาคุยบ้างไหมอะสกาย
ไม่มีไม่มีเลยครับเหมือนเดิมครับแห้งแห้งเหมือนเดิม
เอ้า ไม่แต่เป็นหน้าตาอย่างเราไม่มีคนมาคุยเป็นไปไม่ได้ยากนะสกาย
เออ
ผมอาจจะเป็นคนแรกในโลกนี้ก็ได้ครับ
เออเป็นเพราะว่าเรามีบุคลิกที่แบบว่า คนอื่นไม่กล้าเข้าใกล้หรือเปล่านะสกายหรือว่า
อืมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าผมก็มีเพื่อนนะ
อื <laughs> แล้วก็ว่าผู้หญิงสักคนที่คุณจะเป็นเพื่อนมีโอกาสที่จะพัฒนาบ้างไหมสกาย
เออมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของเรา
อืม
ใช่ครับแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ตอนนี้ก็โสดเนาะ
นะ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณ
อ่ะถามเรื่องแผนเรียนนิดนึงจากเรียนจบแล้วมีคิดจะเรียนต่อ
อ่า
จริงๆก็คิดว่าจะเรียนต่อปริญญาโทแน่ๆแต่ว่า
อืม
พอมาเจอช่วงโควิดอีกแล้วเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้
เออ
แผนที่เราแบบ plan ไว้อย่างเงี้ยก็แบบ แปรปรวนมั่วไปหมดเลย
อ่า อ่าตอนนี้ก็ยังไม่ลงตัวว่าจะยังไงจะเอายังไงกับเรื่องเรียนต่อ
ก็ ตอนนี้ก็อาจจะทำงานไปก่อนแล้วก็อาจจะเรียนพิเศษอะไรเพิ่ม
อืม
skill เราอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่ะโอเคม่วนใจสกาย
โอเคเนาะขอบคุณครับอิน
ขอบคุณครับ
ลูก
เสิร์ตแป๊บนึงลูก
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปด้วย